นี่คือ ใบที่วรุตาจะต้องไปขึ้นเงิน มีทั้งหมดเจ็ดใบด้วยกัน ไปลุ้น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 กันเลยจ้า วรุตาตื่นเต้นอีกแล้ว วันนี้จะได้กับเขาสักเท่าไหร่ แค่เชียร์แค่เชียร์อยู่ไหนนะ นี่อยู่ทางนี้ไปเลย สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้ว วันนี้เราจะไปเก็บขวด แต่เป็นช่วงเวลาที่งานบอลเลิกแล้วนะคะ เพราะว่าเราช่วงระหว่างก่อนงานบอลจะเริ่มเราไปไม่ทันค่ะ ฉะนั้นเราขอไปเก็บหลังจากที่งานเขาเลิกกันเรียบร้อย เราไม่เคยเก็บหลังงานเลิก เราไปลุ้นกันด้วยกันค่ะ แต่ยังไงก็ต้องเตรียมถุงเตรียมกระสอบเตรียมถังเตรียมอะไรมาใส่นะคะ ถ้าเจอแล้วเราจะได้เก็บกลับบ้านกันค่ะ เมื่อพบกันแล้วก็ลุยกันเลย
Ja,
เราถึงตรงลานจอดรถแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้วรุตาก็เจอแก้วตัวนี้ แก้วตัวนี้นี่ราคาก็คือ แปดสิบ บาท เดี๋ยวต้องเอาไปคืนรีบไปคืนแล้วค่ะ เพราะว่างานเขาเลิกกันแล้ว ไปลุยกันค่ะ มาช่วยลุ้นมาส่งกำลังใจให้วรุตาได้เยอะๆกันนะคะ วันนี้ รุตาขอเก็บสามบาทแรกก่อนค่ะ สามบาทที่สองจ้า วรุตาขอเก็บสไปรท์ก่อนค่ะ โอ๊ย สไปรท์ นี่ค่ะ วรุตาขอเก็บโคคาโคล่าก่อนค่ะ อุ้ย ใครนำเรียงทิ้งมาในนี้ นี่ค่ะ โคคาโคล่า ขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ เก็บกันเลยค่ะพี่น้อง นี่ของวารุตามุมนี้ เก็บกันเลยจ้า เก็บกันเลย เก็บกันเลย นี่ค่ะ มาช่วยวารุตาเก็บเลยจ้า นู่นค่ะ นู่นค่ะ สามีเดินเก็บ เก็บเลยจ้าสามี มีคนเก็บเยอะแยะมากมาย นี่ของเราที่เก็บได้ ตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสามีเอาไปที่รถค่ะ เดี๋ยววรุตาจะขอเดินเก็บอีก วันนี้ วันนี้ไม่ได้มาลุ้นตอนที่เขาแข่งบอล เรามาลุ้นเอาตอนที่เขาเลิกงานกันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่สามีมัดเลยจ้า มัดเลย วารุตาเจอขุมทรัพย์เต็มไปหมดเลยค่ะ เก็บเลยจ้าพี่น้อง เต็มถังนี้เลยค่ะพี่น้อง เก็บเก็บเก็บจ้า มาช่วยวารุตาเก็บหน่อยค่ะ ล้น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  บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาเหลือวารุตากับถุงแล้วก็ตู้เอ้ยตู้ใส่ขยะมุมนี้ค่ะ แฟนวารุตาเขาก็ขนไป วารุตาก็เตรียมของไว้ให้เขานี้ค่ะ ยังมีอีกเยอะเลยค่ะเผอิญว่าตัวก็เตี้ย นี่ในถังแบบเต็มมากเต็มเยอะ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 เต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มตู้แบบนี้เลย เดี๋ยววรุตาจะขนไปหลบแดดให้กับสามีตอนนี้บอกได้เลยนะคะ วรุตาอยู่คนเดียว อยู่ท่ามกลางแสงแดด คือ คือไม่เงียบเหงา เพราะว่าเรามีขวดกับตู้คอนเทนเนอร์ตู้นู้นค่ะ วรุตาให้ดูนี่คือขนมปังที่เขาขายไม่หมดแล้วก็ทิ้งเป็นถุงเป็นถุงเลยค่ะ ไปกันค่ะ ชายหนุ่มรถเต็ม นี่วรุตาก็หิ้ว แล้วก็ เอาไปซ่อนไว้อีกหนึ่งถุงเดี๋ยวมา แฟนบอกว่าเธอเอาไปซ่อนไว้ก่อน เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเดี๋ยวจะเอาของเราไปโอ้ยชายหนุ่มเอ๋ยเธอ นู่นนู่นนู่นเก็บอะไรอีกอะ อ๋อนู่นก็ได้แก้วอีกแล้วใบละสองยูโรสองยูโรแต่เผอิญร้านเขาปิดซะก่อนเราก็เลยไม่ได้คืนค่ะ ไปกันค่ะ ไปดูที่รถกันว่าเต็มขนาดไหนกันแล้ว สามีเดินนำหน้าไปนู่นแล้วค่ะ วารุตายังอยู่มุมนี้เลย ไปก่อนชายหนุ่ม เขาบอกว่าเธอมันเต็มรถเราไปหมดแล้วนะ ไอ้ที่นั่งเราก็พับกันเรียบร้อยแล้วนะ วารุตาก็อยากจะเห็นว่าเต็มขนาดไหนค่ะ วันนี้มีแดด วารุตากำลังจะบอกว่านี่คือขนมปังที่เขาทิ้ง หลังจากที่ขายของไม่หมดดูนี่นะคะ สองถุงเต็มเต็มแฟนบอกว่าเธอเสียดายแล้วเธอจะทำยังไงได้ ดูนี่นะคะ วรุตานี่คือขนมปังก้อนที่เขาขายคู่กับไส้กรอกทิ้งทิ้งทิ้ง คือหัวใจวรุตาจะวายทุกครั้งเลย เวลาเราเห็นของกินแล้วเขาทิ้งแบบเนี้ย คือ ไม่รู้จะบอกยังไงว่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ผลงานของเราวันนี้สามีบอกว่าเต็มเต็มเต็มเลยเธอเต็มเต็มนู่นสามีไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อยมาก เพราะวันนี้ของเรามีแต่ขวดกับขวดแล้วก็ขวดอย่างเดียวเลยค่ะ ไปกันค่ะ ถึงคราวที่เราจะต้องเอาขวดของเราไปส่งกันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้เงินกลับบ้านกันสักเท่าไหร่
Brücke. Ich nehme die irgendwie noch mit dann.
สามีบอกว่าเธอนู่น แก้วนู้นมันสองสองยูโรนะ มีคนเขาทิ้ง ไปเอาเลยเธอว่าอย่างนั้น นี่ค่ะวรุตาพร้อมเจออีกเก้าบาทนี้ค่ะอุ้ยแจ็คพอตแจ็คพอตเลยจ้า นี้เลยของเรา ไปเลยค่ะ ไปกันเลย สามีบอกว่าเธอนู่น มีแก้วเบียร์ที่มีค่าขวดอยู่สี่ใบหกใบเธอไปเอาหน่อยได้ไหมวารุตาก็ไปเลยจัดการมาเต็มเลยค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งขวดเราจะไปถึงที่คืนขวดกันไหมคะเนี่ยเก็บเลยจ้า ไปลุยกันเลยค่ะ ลุยหยุดลุยหยุดลุยหยุดกันเมื่อไหร่จะถึงกันสักทีคะเนี่ยวรุตาอยากรู้แล้วค่ะ ว่าเราจะได้เงินสักเท่าไหร่ ส่วนขวดไอ้แก้วที่เราได้นะคะ เอาไว้ งานแข่งบอลงวดหน้าเราถึงจะไปคืนได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้ทุกอย่างปิดไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่คนที่ เอ่อเป็นคนเชียร์บอลนะคะ เขาก็ยังยืนดื่ม แล้วก็ไปฉลองกันหลังจากที่ชานเขตนูนเฟียขาวน้ำเงินเขาชนะอีกแล้วค่ะ นี้เป็นเมืองของชานเขตนี่ค่ะ ทุกอย่างจะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยค่ะ ขาวน้ำเงิน เมื่อกี้วารุตาเดินผ่านเขาเขาบอกวารุตาว่าเธอต้องเชียร์ขาวน้ำเงินนะเธอว่างั้น วารุตาไปงานขาวแดงเขาก็บอกให้เชียร์ขาวแดง วารุตาอยู่ทุกทีมเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ สถานที่ที่เราจะมาส่งขวด ของเราค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันวารุตาตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วค่ะ เมื่อกี้แฟนบอกว่าเธอ ขอส่งสองรอบนะว่าวันนี้ รอบเดียวสงสัยมันจะไม่หมดว่าอย่างนั้น ที่เดิมที่เดิมของเราค่ะ รถเข็นจ้า สองคันเหมือนเดิม เปิดออกมาแล้วค่ะ ยกออกมาเลยจ้าชายหนุ่ม ไหวไหมอะ ไหวไหม โอ้โห นี่คือผลงานของเราค่ะ ผลงานของเราเต็มๆแบบนี้ บอกว่าเธอไม่ต้องไปเอารถแล้วค่ะมาเดี๋ยวเอารถคันนี้แล้วก็ใส่คันนี้ให้เต็ม แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเอาอีกรอบหนึ่งว่าอย่างนั้น รอบแรกของเรานี้ค่ะ รอบแรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ มาลุ้นกันเลย นี่ของวารุตานู่นของสามีเต็มรถค่ะ เราส่งไปแล้วหนึ่งรอบสองรอบสามีกำลังจะไปเอารอบที่สามมาค่ะ ตอนนี้เงินอยู่ในกระเป๋าของวารุตาอยู่ที่ประมาณสิบยูโรแล้วค่ะ วันนี้เราลุ้นยี่สิบยูโร นั่นก็คือประมาณแปดร้อยบาทกับการทำงานของเราประมาณหนึ่งชั่วโมงในการเก็บขวดค่ะ ปัญหาของเรานั่นก็คือเลียกูที่ติดป้ายสีแดงนั่นคือเสีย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 เมื่อเสียแต่เราก็เจอทางออกเขาแก้ไขหนึ่งตู้ให้เรา เราก็เลยได้ส่งขวด เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะว่าวันนี้วารุตาจะได้เงินกลับบ้านเท่าไหร่ นี่คือ ใบที่วารุตาจะต้องไปขึ้นเงินมีทั้งหมดเจ็ดใบด้วยกัน ไปลุ้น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 กันเลยจ้า วารุตาตื่นเต้นอีกแล้ว วันนี้จะได้กับเขาสักเท่าไหร่ แคชเชียร์แคชเชียร์อยู่ไหนนะ นี่อยู่ทางนี้ไปเลย ถึงแล้วค่ะ แผนกแคชเชียร์ มุมไหนดีเนาะ มุมไหนดีเนาะ มุมนี้ก็ได้ค่ะ เริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ของวารุตาทั้งหมดนั่นก็คือ สามสิบห้ายูโรแปดสิบหกเซนต์ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ สามสิบห้ายูโรแปดสิบหกเซนต์เงินของวารุตาค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทของวารุตา ทำงานแค่ชั่วโมงเดียวไปเก็บ หลังจากที่เขาเลิกเล่นบอลแล้ว เราไม่คิดว่าเราจะได้ขนาดนี้ไปถึงใจหายแวบไม่เห็นขวด แต่สุดท้ายเก็บเอาเก็บเอา แถมที่เยอะมากที่สุดนั่นก็คือในลัง เยอะมากวารุตาตัวเตี้ยเอาไม่ถึงถุงเขาหมด คือไม่มีที่จะใส่แฟนบอกว่าเธอมันเต็มรถแล้วนะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทกลับบ้านขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับวารุตาด้วยดีเสมอมาเดี๋ยววันนี้จะไปนอนหลับฝันดีฝันถึงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย